สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ นี่ก็เป็น ฝาขวดโซดานะครับผมหรือว่าเป็นพวกฝาขวดเบียร์ก็ได้นะครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วฝาพวกนี้นะครับ เมื่อเปิดแล้วก็ทิ้งเกลื่อนกลาดนะครับผมผมเองก็จะเก็บเอามาทำประโยชน์ต่างๆบางคนก็เอาไปทำเป็น งาน ดี ไอ วาย ต่างๆก็ได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะผมก็จะใช้ประโยชน์จากฝาขวดแบบนี้นะครับผมมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์งานช่างนะครับผมส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับผม บางทีนะครับผมเราซื้อ ซี แคล้มป์ ตัวเล็กแบบนี้มาใช้งานนะครับผมซึ่งที่จับ ซี แคล้มป์ ตรงนี้นะครับผมตัวเหล็กเนี่ยมันจะไม่เรียบนะครับผมมันจะมีตะปุ่มตะป่ำเมื่อเรา ทำการจับชิ้นงานนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยว จับให้ดูนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะคลายออกนะครับผม เมื่อเราคลายออกเราจะเห็นว่าเนี่ย ตรงไม้ของเราเนี่ยมันจะมีรอย ที่จับของ ซี แคล้มป์ นะครับเนี่ย ทำให้งานเนี่ยเสียหายนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้นะครับผมเราจะแก้แบบไหนเราก็เนี่ยใช้ ฝาขวดนะครับผม เอามาลองด้านในแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองจับดูนะครับ จับแล้วก็ เราลอง ขันล็อก ซี แคล้มป์ นะครับผมนี่ นี่อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรา จะมาคลายออกนะครับ เมื่อเราคลายออก นี่เลยครับผมจะสังเกตว่า ตัวไม้เนี่ยไม่มีรอยแล้วนะครับผม นี่สำหรับท่านที่ หาตัวรองอะไรไม่ได้นะครับนี่ ฝาขวดแบบนี้นะครับที่ทิ้งกันอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บมา ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการจับงาน แก้ปัญหาเกี่ยวกับ ซี แคล้มป์ ตัวเล็กที่ มันทำมาไม่ค่อยดีแบบนี้ได้ นะครับผม นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับผมที่อยากนำเสนอเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เคยเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้ไปแก้ไขได้นะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ